สวัสดีครับ คลิปนี้นะครับเป็นคลิปแบบสบายๆเหมือนเดิมครับก็คือดูเบื้องต้นก่อนแล้วเราค่อยทยอยไปลงลึกนะครับก็จะจริงๆผมอยากจะทำต่อเนื่องนะครับแต่ว่าพยายามทำสลับกันไปนะครับในแต่ละพิมพ์นะครับวันนี้เนี่ยเดี๋ยวเราไปดูนะครับพระที่เป็น พิมพ์พระสมเด็จนะครับพิมพ์อู่ทองนะครับ ต้องบอกว่าศิลปะเนี่ยนะครับ ของพระสมเด็จมี สืบทอดถ่ายทอดมาอยู่ที่พระนะครับฉะนั้นพระเครื่องที่เป็นพระสมเด็จของสมเด็จพระจารย์โตเนี่ยนะครับไม่ได้มีแค่เรื่องความศักดิ์สิทธิ์อย่างเดียวนะครับ แต่ยังมีเรื่องราวต่างๆที่แฝงไว้ด้วยถึงมรดกและวัฒนธรรมของไทยนะครับที่ผมพยายามพูดและย้ำเสมอนะครับนี้การศึกษานะครับเราก็ลองไล่ศิลปะนะครับในแต่ละยุคนะครับอู่ทองสุโขทัยอู่ทองเชียงแสนนะครับรัตนโกสินทร์ นะครับแล้วก็มีพระพิมพ์สำคัญอีกนะครับซึ่ง มีจำนวนมากครับที่เราสามารถได้เรียนและรู้ที่มาต่างๆได้เห็นถึงร่องรอยนะครับอารยธรรมของคนไทยนะครับต้องบอกว่าประเทศเรานะครับ หากพูดถึงเรื่องความเจริญทางด้านจิตใจนะครับความเจริญในด้านวัฒนธรรมเนี่ยต้องถือว่า เรามีความเจริญนะครับ ถือว่าเป็นกลุ่ม ประเทศหนึ่งเลยนะครับในย่านนี้ที่มี ความเจริญในด้านวัฒนธรรมนะครับแล้วก็เป็นประเทศที่ พูดง่ายถ้าย้อนไปในอดีตผมเชื่อว่า เรื่องของจิตใจคนนะครับหลายๆเรื่องเนี่ยถือว่าอยู่ในกลุ่ม มนุษย์ที่พัฒนาแล้วด้วยนะครับโดยเฉพาะเรื่องความศรัทธาในพระพุทธศาสนานะครับ ซึ่งต้องบอกว่าเป็นรากฐานสำคัญในหลายๆอย่างของวัฒนธรรมไทยนะครับปัจจุบันเรารับวัฒนธรรมอื่นเข้ามาเนี่ยนะครับก็ ไม่ใช่เรื่องที่ไม่ดีครับเป็นเรื่องที่ดีครับเพียงแต่ว่า ส่วนหนึ่งเราก็ต้องหาแก่นของตัวเองให้เจอด้วยนะครับแล้วก็สิ่งใด เรารับเข้ามาเราทำให้เราพัฒนาต่อได้เราก็ทำนะครับการที่ผมนำเรื่องของ ISO เข้ามาเนี่ยนะครับ ISO มันเป็นเรื่องสากลเป็นเรื่องของต่างประเทศที่เขาคิดค้นขึ้นมา เรามีแก่นที่ดีอยู่แล้วนะครับเราดึงกระบวนการบางอย่างเข้ามาร่วมเข้ามาบูรณาการนะครับแล้วก็ทำให้สิ่งที่เรามีเนี่ยนะครับมีคุณค่ามากขึ้น เป็นที่ยอมรับมากขึ้นแม้ว่าเดิมจะมีคุณค่าอยู่แล้ว แต่มีคุณค่าอยู่ในกลุ่มของเรานะครับ ในความศรัทธาในความ เคารพของคนไทยนะครับพอมีกระบวนการอื่นเข้ามาร่วมด้วยมันก็เป็นการบูรณาการทำให้ดีขึ้นไปอีกงั้นสิ่งที่นำมาบูรณาการนะครับ จะดีหรือไม่ดีนั้นสำคัญส่วนหนึ่งคืออยู่ที่ตัวผู้ที่นำมาใช้ด้วยเป็นหลักนะครับ ทุกอย่างในโลกนี้เทคโนโลยีนะครับ ดีชั่วเหมือนเรื่องบาปบุญคุณโทษครับ ดีชั่วอยู่ที่ตัวเรา คำสอนพระพุทธเจ้าศาสนานี่คือคำสอนนะครับไม่มีวันเสื่อมนะครับ แต่มนุษย์เนี่ยเสื่อมได้เจริญได้ นะครับคำสอนยังคงเป็นจริงนะครับแล้วยังคงศักดิ์สิทธิ์ยังคงเป็นที่น่าเคารพและปฏิบัติอยู่วันยังค่ำครับวันนี้เดี๋ยวเราไปชมกันครับแบบสบายๆเป็นชมศิลปะพระอู่ทองนะครับที่อยู่ในพระสมเด็จนะครับ ในคลิปถัดไปผมจะพยายามนะครับสื่อสารนะเพราะว่าจริงๆเราศึกษาพระสมเด็จพระจารย์โตเนี่ยเราควรจะศึกษาหลักธรรมนะครับที่สมเด็จพระจารย์โตเนี่ยท่านได้ ถ่ายทอดนะครับคำสั่งสอนของพระสัมมาสัมพุทธเจ้านะครับบอกว่าเป็นพระที่มีเมตตาสูงมีปัญญาสูงด้วยนะครับในการเทศสั่งสอนนะครับ ประชาชนนะครับ แล้วก็เป็นผู้ที่มีความเป็นห่วงประเทศชาติของเราด้วยนะครับตรงนี้นะครับผมก็จะค่อยๆทยอยมาเล่าทีละเรื่องนะครับและท่านก็จริงๆท่านเป็นพระนักเทศด้วยนะครับ สิ่งเหล่านี้เป็นสิ่งที่ผู้ศึกษานะครับพระสมเด็จนะครับ ผมเชื่อว่าเราควรจะต้องศึกษาสิ่งเหล่านี้เพิ่มเติมด้วยนะครับ คือศึกษาเพื่อสู่ความเป็นพุทธเป็นชาวพุทธที่แท้จริงนะครับ นอกเหนือจาก พระเครื่องนะครับซึ่ง เป็นพุทธานุสตินะครับ เป็นตัวแทนที่สมเด็จพระจารย์โตท่านสร้างขึ้นมาเพื่อสืบทอดยุทธศาสนา แต่เป้าหมายของการสืบทอดก็คือการที่เราต้องเข้ามาศึกษาครับ เหมือนไตรสิกขาครับศีลสมาธิปัญญาผู้ที่ไหว้พระนะครับก็ควรจะรักษาศีลนะครับมากที่สุดเท่าที่เราทำได้แหละครับ นะครับแล้วก็สมาธิท่านก็เห็นอยู่แล้วว่าพิมพ์พระเนี่ย เป็นพิมพ์ปางสมาธินะครับศีลสมาธิและปัญญาเมื่อก่อให้เกิดปัญญาแล้วเนี่ยนะครับปัญญาที่เป็นปัญญาทางธรรมนะครับก็จะคอยประคับประคองทุกท่านนะครับ ให้พ้นจากความทุกข์นะครับ ซึ่ง ความทุกข์ที่สำคัญที่สุดมันเป็นความทุกข์ทางใจนะครับ มันเกิดขึ้นจากหลายๆเรื่องครับเพราะฉะนั้น ในคลิปถัดไปนะครับก็จะ นำเรื่องราวของสมเด็จพระจารย์โตที่น่าศึกษาครับ มาถ่ายทอดให้กับทุกท่านได้ศึกษาด้วยนะครับจะพยายามนะครับค่อยๆถอดออกมาอยู่ในเวลาที่กระชับนะครับ สำหรับคลิปนี้เดี๋ยวเชิญชมนะครับ พระสมเด็จพิมพ์อู่ทองครับ
ครับนี่เราจะดูนะครับศิลปะของพระที่เป็น ศิลปะอู่ทองนะครับนี่เป็นศิลปะอู่ทองในพุทธศตวรรษที่ 19 นะครับภาพซ้ายที่จะเห็นว่าเป็นพุทธรูปสำริดนะครับ ปางมารวิชัยนะครับ ลักษณะที่เราจะพบก็คือหนึ่งเนี่ยลักษณะพระนะครับ จะเหมือนกับพระอกกระบอกครับอกจะไม่ได้ผายมากเห็นไหมครับ เวลาทำเล็กๆครับมันก็ตรงมานะครับ ลำองค์พระนี่ก็จะมีลักษณะ นะครับสูงเพรียวนะครับ แล้วก็มี ชายจีวรนะครับ แต่ลักษณะสำคัญอันนึงคือฐานครับ ฐานเนี่ยนะครับจะมีลักษณะจริงๆเหมือนบัวหงายบัวคว่ำนะครับและมีลักษณะ รอยเส้นตัดอย่างเงี้ยครับ เห็นไหมครับจะดูเหมือนกับเป็นสองชั้นนะครับ เดี๋ยวเราไปดูครับ องค์นี้ก็เช่นเดียวกันครับลักษณะพระนะครับอกเหมือนทรงกระบอกนะครับ เห็นไหมครับ ตรงมาครับแต่ฐานที่นั่งนะครับ จะมี ลักษณะนะครับเห็นไหมครับ หักมุมลงมานะครับแล้วก็มีเส้นตัดกลางนะครับ สำหรับองค์นี้นะครับก็ ต้องบอกว่า เรียกว่ามีรัศมีเปลวแบบพุทธรูปสุโขทัยนะครับฐานข้างล่างนะครับก็เป็นลักษณะฐานเรียบนะครับ แล้วก็ มีลักษณะ มีรอยตัดตรงกลางนะครับ ฐานเป็นลักษณะตรงกลางแอ่นเป็นร่องนะครับนี่นะครับเหมือนกันหมด นะครับคือเจอเยอะนะครับในลักษณะพุทธรูปทรงนี้นะครับอย่างองค์นี้ก็จะมีใบหน้าออกเป็นวงรีด้วยนะครับ ลักษณะนะครับอกเลยรู้สึก จะมีความยาวจะมีสองเพศคือหนึ่งอาจจะทำเป็นลักษณะทรงกระบอกก็ได้ครับหรือ เหมือนจะอกเหมือนจะวีนะอกพายเล็กน้อยแล้วก็ตรงมานะครับลักษณะตรงลงมา องค์พระยาวนะครับ สังคติไม่หนานะครับไม่เหมือนกับที่เป็นศิลปะรัตนโกสินทร์นะครับ ซึ่งพุทธรูปแบบอู่ทองนะครับต้องบอกว่าศิลปะอู่ทองหรือศิลปะอยุธยาเนี่ย โดยศิลปะที่มีแบบเฉพาะที่เรียกว่าศิลปะอู่ทองนี้นะครับหรือศิลปะอยุธยาเนี่ยนักวิชาการบางท่านได้เสนอให้เรียกว่าสกุลช่างสุพรรณบุรี สรรคบุรีเพราะพบหลักฐานพระพุทธรูปลักษณะดังกล่าวเป็นจำนวนมากในบริเวณนี้ ทั้งนี้ในยุคศิลปะอู่ทองได้มีการสร้างพุทธรูปในระยะแรกแสดงถึงรูปและแรงบันดาลใจ จากศิลปะทวารวดีและศิลปะร่วมแบบเขมรในประเทศไทย ต่อมาจะมีการพัฒนาโดยผสมผสานเข้ากับศิลปะสุโขทัยทำให้มีรายละเอียดที่แตกต่างกัน โดยนักวิชาการได้จำแนกพุทธรูปศิลปะอู่ทอง ออกเป็น3แบบคือ พุทธรูปแบบอู่ทองรุ่นที่1มีลักษณะที่แสดงถึงอิทธิพลศิลปะทวารวดีผสมกับศิลปะร่วมแบบเขมร อาจมีอายุราวพุทธศตวรรษที่ 17 หรือ 18 มีลักษณะที่สำคัญคือ พระพักตร์ค่อนข้างเหลี่ยม มีไรพระศกพระเกศมาลาเป็นรูปกรวยแหลมเตี้ย พระพุทธรูปแบบอู่ทองรุ่นที่2มีลักษณะที่แสดงรูปอิทธิพลศิลปะร่วมแบบเขมร คือพระพักตร์รูปสี่เหลี่ยม พระขนงหักมุมเหลี่ยมต่อกัน มีไรพระศกพระเกศมาลาและรัศมีมีรูปดอกบัวตูม มีลักษณะคล้ายคลึงพุทธรูปศิลปะร่วม แบบบายน หรือก่อนหน้านั้นเล็กน้อย และคงเกิดขึ้นหลังจากแบบอู่ทองรุ่นแรกไม่นาน พระพุทธรูปแบบอู่ทองรุ่นที่3แสดงอิทธิพลของศิลปะสุโขทัย เข้ามาปะปนอยู่มาก อาจเป็นแบบที่เกิดขึ้นภายหลังสถาปนากรุงศรีอยุธยา และต่อเนื่องมาจนถึงราวพุทธศตวรรษที่ 20 คือมีพระพักตร์รูปไข่ หรือค่อนข้างยาว มีไรพระศกรัศมีรูปเปลว ทรวดทรงองค์พุทธรูปดูเพรียวขึ้น และชายสังฆติปลายเป็นเขี้ยวตะขาบเป็นต้น นะครับอย่างองค์นี้นะครับจะเห็นได้ว่า ลักษณะอกเห็นไหมครับ นะครับเพรียวเรียวลงตรงลงมาเลยนะครับฐานเช่นเดียวกันครับมีหักมุมนะครับแล้วก็เป็นเส้น ตัดตรงกลางนะครับ มีความสวยงามนะครับนี้จะเห็นได้ว่ามีการพัฒนาตามศิลปะสุโขทัยนะครับคือมีพระเกศเป็นเปลวนะครับสูงด้วยนะครับ องค์นี้ก็เช่นเดียวกันครับ ใบหน้านะครับท่านออกจากเกือบรูปไข่แล้วนะครับแล้วก็ มีพระรัศมีเปลวนะครับที่เราบอกที่เราเรียกในพิมพ์พระสมเด็จพระเกศนะครับจริงก็คือเป็นพระรัศมีเปลวนะครับเหนือพระเกศมาลานะครับ แล้วก็องค์ภายมะเรียวเพียวสูงนะครับฐานเช่นเดียวกันครับมีลักษณะเป็นฐานที่ ฐานเรียบไร้ลวดลายมีรอยหักมุมและมีเส้นตัด นะครับ ทั้งสององค์นี้ก็เช่นเดียวกันครับศิลปะอู่ทองครับเห็นไหมฮะ ลงมานะครับ ยาวเรียวนะครับออกจะผอมด้วยซ้ำนะครับ แล้วก็มี นะครับพระรัศมีเปลวนะครับฐานเหมือนกันครับเป็นเอกลักษณ์เฉพาะนะครับ ครับสำหรับพระสมเด็จที่เป็นพิมพ์อู่ทองนะครับ เราจะพบลักษณะสำคัญนะครับก็คือว่า นะครับอกพระออกไปทางทรงกระบอกนะครับชะลูดนะครับ เลี้ยวนะครับ แล้วก็ที่สำคัญคือฐานครับ จะมีเส้นแซม1เส้นไม่ได้มี2เส้นนะครับ มี1เส้น พระพักเนี่ยนะครับใบหน้านะครับมีหลายรูปแบบเป็นวงรีก็มีครับ วงกลมใหญ่ก็มีนะครับ แล้วก็พระเกศหรือพระรัศมีนะครับ จะหลดซุ้มนะครับยาวนะครับ แต่จะไม่ได้เป็นลักษณะเกศทะลุซุ้มชัดเจนแบบพระพิมพ์สุโขทัยนะครับอันนั้นจะทะลุซุ้มชัดเจนเลยนะครับ แล้วก็ ฐานหนึ่งเส้นเห็นนะครับแล้วลักษณะร่องแขนนะครับจริงๆแล้วร่องลึกเนี่ยนะครับร่องซ้ายก็ยังคง แคบกว่าร่องขวาอยู่ดีนะครับแต่ด้วยความที่ลักษณะเนี่ย พระเป็นลักษณะ อกเหมือนอกกระบอกนะครับก็จะมีช่องว่างที่ ชัดเจนพอสมควรมีความลึกด้วยนะครับแต่ลักษณะของร่องซ้ายก็จะ แหลมนะครับมากกว่าทางขวามือองค์พระซึ่งอันนี้เนี่ย จะไม่ชัดเท่ากับพิมพ์เชียงแสนนะครับ แล้วก็ ฐานแข้งสิงก็ปกตินะครับ ฐานบัวนะครับก็ คงคอนเซปต์มานะครับ ด้านซ้ายพระเอียงเล็กน้อยด้านขวาก็เอียงเหมือนกันนะครับ เอียงมากกว่านิดนึงนะครับ ลักษณะซุ้มก็นี่เป็นกลุ่มซุ้มสมดุลนะครับ องค์หนึ่งนะครับอยู่ในลักษณะใกล้เคียงกันนะครับ เพราะว่าอย่างที่เราดูศิลปะบางทีก็จะเห็นได้ว่าลักษณะ พระเนี่ยเส้นเนี่ยหนึ่งเส้นนี่จะชัดนะครับ ใบหน้าใหญ่นะครับเกศจรดซุ้ม นะครับซุ้มใหญ่นะครับที่เราพบนะครับนี่ เป็นชุดที่มี เส้น ฐานแซมชัดเจนนะครับคราวนี้หลายท่านบอกแต่ว่าพระอกกระบอกครับ นั้นไม่ได้มี เส้นแซมหนึ่งเส้นทุกองค์เสมอไปนะครับแต่ให้ดูว่าลักษณะเส้นที่เป็นเส้นหนึ่งเส้นแซมเนี่ยนะครับก็เป็นลักษณะของพระอู่ทอง นะครับเหมือนฐานปกติที่เราเห็นนะครับ ที่จะมีลักษณะของรอยเส้นตัดนะครับ คราวนี้ ให้ดูอีกองค์หนึ่งนะครับ องค์นี้นะครับก็อยู่ในกลุ่มพระศิลปะอู่ทองอกกระบอกนะครับใบหน้าใหญ่นะครับ เกศ จรดซุ้มนะครับแล้วก็ อกเนี่ยเป็นกระบอกเลยครับเนี่ย เห็นไหมครับ มีชายจีวรเหมือนกันนะครับ ชายจีวรนะครับลักษณะของชายจีวรให้ดูนะครับแต่ว่า ไม่มีเส้นแซมนะครับ ฐานเขียงยังลักษณะเดียวกันครับ ซุ้มก็เป็นซุ้มที่ค่อนข้างใหญ่นะครับซุ้มค่อนข้างใหญ่ เป็นลักษณะพระอกกระบอก หากให้เราจัดในลักษณะนี้นะครับเปรียบเทียบ ว่า เป็นพระ ที่เป็น อู่ทอง ดูศิลปะแล้วใช่เนี่ยนะครับ ในเชิงมาตรฐานแล้วก็ขอจัดให้พระที่มีเส้นแซมหนึ่งเส้นชัดนะครับเป็นหนึ่งเส้นที่โดดชัดอย่างนี้นะครับ เป็นพิมพ์พระประธานอู่ทองนะครับ ส่วนองค์ทางขวานะครับที่เป็นลักษณะ เหมือนกันนะครับ อกกระบอกชัดนะครับตรงนะครับใบหน้าก็ใหญ่จรดซุ้มนะครับ ดูนะครับองค์นี้ก็ลักษณะนะครับ นะฮะ ผิวเนี่ยอันนี้เป็นกลุ่มพระที่เป็น หนึกแกร่งนะครับแล้วก็ผิวเป็นลักษณะผสม เนื้อมวลสารนะครับเนื้อก็เลยจะนะครับจริงๆเป็นเนื้อที่สวยนะผมชอบเนื้อนี้นะครับขาว เป็นลักษณะงาช้างนะครับ มีผงเกสรด้วยนะครับ แต่ว่าคราวนี้นะครับวันนี้เราดูพิมพ์นะครับ ดูพิมพ์เป็นหลัก ได้เห็นพุทธศิลป์ด้วยนะครับ ต่อไปก็เป็นองค์กระบอกอีกเหมือนกันครับแต่ว่า เป็นลักษณะองค์ที่ผอมบางนะครับ นี่ฮะ เกศเรียวจรดซุ้มนะครับ คือถือว่าเป็นเข้ากลุ่มนะครับเข้ากลุ่มพระที่เป็นองค์กระบอกนะครับ เห็นไหมครับ เนี่ย ผมมานะครับ ซุ้มก็ ใหญ่ ลักษณะเท่าแขนนะครับนี่ใหญ่กว่าแขนหน่อยนะครับ แต่ให้ลักษณะให้รู้ว่าพิมพ์ไม่ใช่สุโขทัยนะครับ แล้วก็ นะครับแล้วก็อกกระบอกเกศเรียวนะครับ จรดซุ้มในลักษณะเหมือนเกือบจะทะลุซุ้มนะครับแต่ว่า นิดนึงนะครับจะแตกต่างจากพระพิมพ์สุโขทัยชัดเจนนะ นี่นะครับ อกกระบอกนะครับ จริงผิวองค์นี้ก็เป็นลักษณะที่สวยนะครับ ผมพยายามจะถือในลักษณะเหมือนกับท่านส่องดูด้วยตัวเองนะครับ แห้งนะครับ นี่จะเป็นพระลักษณะ มีแม่พิมพ์หินนะ นะครับเนี่ยรอยชัดเจนนะ เป็นรอยที่แม่พิมพ์หินบังคับมานะครับเนี่ย ก็มีรอยตัด แล้วก็ มีแยกและพบมวลสารนะครับเล็กน้อยๆนะครับตามช่วงรอยตัดนะครับ ด้านหลังแห้งมีความมันวาวเล็กๆนะครับ นี่ก็เป็นอีกหนึ่งองค์ที่เป็นลักษณะของ นะครับพิมพ์ อู่ทองนะครับ ก็เรียกเป็นพิมพ์ใหญ่อู่ทองก็ได้ครับ ถ้าเป็นกลุ่มที่เป็นพระประธานก็คือจะมี เส้นแซมหนึ่งเส้นนะครับเส้นนิสีธนะนะครับ ชัดเจนนะครับ ลักษณะถ้าเป็นพระสุโขทัยก็จะเห็นได้ว่าซุ้มเนี่ยจะมีเอกลักษณ์เฉพาะเลยครับ ตรงขึ้นมาละเอียงขึ้นมานะครับ ซุ้มไม่สมมาตรนะครับ จริงพิมพ์ อู่ทองเองก็ซุ้มออกไปแนวทางซุ้มสมมาตรนะครับ เนี่ยนะครับ อันนี้เผอิญบิ่นนะครับตรงนี้นะครับสึก มันเราอาจจะเห็นโค้งปกตินะครับก็เลยดูตรงไปนะครับ ครับสำหรับพระอกกระบอกนะครับ มองละเอียดอย่างนี้ก็จะเห็นแล้วเนี่ยลักษณะกระบอกเนี่ยตรง นะครับเห็นไหมฮะ ก็ต้องมุมจริงๆการพิจารณาด้วยตาเปล่าเนี่ยถือว่า สำคัญนะครับ ส่วนองค์นี้นะ เรามีเส้นตรงนี้ชัดเจนนะเส้นในสีธนะนะครับและโค้งตาม ฐานพระนะครับ อกนูนขึ้นมาด้วยนะครับ คือโดยลักษณะของพิมพ์สุโขทัยครับพิมพ์โทษนะพิมพ์อู่ทองนะครับจะมีลายศิลปะครับที่ให้ดูนะครับ ก็จะมีผมจะมีเปรียบเทียบภาพไปดูครับมีตั้งแต่ อกข้างบนที่พูดไปแล้วนะครับผายเล็กน้อยครับแล้วก็ ดูลักษณะพระเนี่ยตรงมาเลยนะครับดูผอมตรงมาก็มีครับ กับอกเป็นลักษณะออกทางทรงกระบอกนะครับ นั่นแหละเราก็จัดอยู่ในกลุ่มพระพิมพ์อู่ทองหมดเลยนะครับศิลปะอู่ทองก็จะง่ายครับ ถ้าเป็นลักษณะโกสินทร์ก็จะเกศสั้นจรดซุ้มส่วนใหญ่ก็จะมีเกศเอียง สุโขทัยก็ทะลุซุ้มนะครับชัดเจนนะครับ สวยงามนะครับ
ครับหลังจากที่เราได้ชมไปแล้วนะครับในคลิปนี้นะครับเดี๋ยวก็จะมีการทำสรุปจริงๆในมาตรฐานเราก็จะแยกนะว่าพิมพ์อู่ทองนะครับมีทั้งอู่ทองที่เป็นพิมพ์พระประธานนะครับอู่ทองที่เป็นยุคต้น อู่ทองที่เป็นศิลปะอู่ทองจริงๆอู่ทองที่รวมกับสุโขทัยมาแล้วนะครับ ทั้งหมดนี้เนี่ยนะครับถือว่า จะทำให้เราศึกษาได้ง่ายขึ้นได้เป็นมาตรฐานขึ้น ในการจัดลำดับหมวดหมู่ต่างๆนะครับซึ่งหากท่านศึกษาพระสมเด็จดีๆแล้วเนี่ยนะครับท่านจะพบว่าพระเนี่ยต่างกันครับ มีรายละเอียดที่แตกต่างกันครับ ซึ่งพิมพ์ที่บางทีเราอาจจะคิดว่า แตกต่างจากพวกเนี่ยจริงๆเขาก็มีกลุ่มของเขามีกลุ่มพิมพ์ของพระองค์นั้นๆนะครับที่ได้ถูกสร้างมาไว้นะครับโดยที่มีนัยยะสำคัญอยู่เพราะฉะนั้นการศึกษานะครับ มีมากครับ พระที่อยู่นอกเหนือจาก สิ่งที่ท่านเคยเห็นนะครับที่มีแปลกไปมากกว่านี้นะผมก็ได้เห็นมาหมดแล้วนะครับ จากหลายๆท่านทั้งผู้ใจบุญนะครับที่ได้ส่งมาแล้วเราก็ได้นำมาสู่กระบวนการเราจะต้องทำมาวิเคราะห์นะครับ ตามมาตรฐาน ISO ที่เราได้ ดำเนินการมาจนถึงได้คัดออกมาให้ดูนะครับก็ต้องผ่านกระบวนการทั้งหมดมาก่อนนะครับ แต่สิ่งสำคัญที่สุดนะครับไม่ว่าพระจะมีจำนวนมากอย่างไรเนี่ย การศึกษาเนี่ยผมเองก็พยายามมาคัดหมวดหมู่แล้วจัดกลุ่มหมวดหมู่ที่สำคัญออกมาถ่ายทอดก่อนนะครับ ส่วนไหนที่แปลกและพิสดารและน่าสนใจเนี่ยยิ่งมีครับ บางทีอาจจะสอดแทรกให้มาดูบ้างนะครับ เพื่อเป็นสีสันในการศึกษานะเป็นเสน่ห์ในการเรียนรู้และอนุรักษ์นะครับสำหรับคลิปนี้ก็ยังคงเป็นคลิปสบายๆนะครับดูด้วยตาเปล่าอยู่นะครับสังเกตพระพิมพ์พระเนื้อหาพระดูให้ชินตานะครับพระที่ได้ถูกคัดผ่านกระบวนการต่างๆมาแล้วเนี่ยเชื่อว่าจะเป็นประโยชน์สำหรับทุกท่านครับขอบคุณมากครับที่ติดตามครับสวัสดีครับ